ผมจะยกระดับเศรษฐกิจประเทศไทยทั้งประเทศ ด้วยการกระตุ้นเศรษฐกิจอย่างมีประสิทธิภาพและทั่วถึง ด้วยการเติมเงินดิจิทัลวอลเล็ต ผมขอประกาศวันนี้ พรรคเพื่อไทยเราคิดใหญ่ เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจในชุมชนทั่วประเทศ เราจะเติมเงินดิจิทัลเป็นจำนวน 10,000 บาท เงินดิจิทัลนี้จะอยู่ในมือถือของทุกคน และสามารถใช้จ่ายได้สะดวก ไม่จำเป็นต้องพกเงินสดอีกต่อไป เราอาศัยเทคโนโลยีใช้ดิจิทัลวอลเล็ต ให้นำไปซื้อของใช้ในชีวิตประจำวันได้ เติมเงินดิจิทัลให้คนไทยที่มีอายุ 16 ปี ขึ้นไปทุกคนใช้ในรัศมี 4 กิโลเมตรจากที่อยู่ตามบัตรประชาชน และต้องใช้ให้หมดภายใน 6 เดือน ได้ทุกคนครับ แต่รัฐธรรมนูญระบุไว้ว่าเราไม่สามารถกีดกันได้ตรงนี้นะครับ ก็ถ้าเกิดมีประมาณคนที่อายุ 16 ปีและมากกว่าจะเป็น 50 60 70 80 ก็ได้หมดนะครับ ตรงนี้คิดว่ามีประมาณ 50 ล้านคนก็น่าใช้ประมาณ 500,000 กว่าล้านบาท ได้หมดครับ ได้หมดครับ ยกเว้นการที่ไป ซื้อบุหรี่หรือว่าไปใช้หนี้นอกระบบอะไรที่มันไม่เหมาะสมเราก็ไม่ให้นะครับ เพราะว่าอย่างที่คุณออฟบอกไปเมื่อกี้เนี่ยบอกว่าเราสามารถเขียนโปรแกรมได้ที่สามารถทำให้ใช้อะไรได้บ้างนะครับ ผมว่าส่วนหนึ่งเนี่ยการจัดเก็บภาษีก็จะได้เงินเพิ่มมากขึ้นประมาณ 200,000 กว่าล้านอยู่แล้วนะครับ ส่วนงบอื่นแน่นอนครับในฐานะที่ถ้าเกิดได้รับความไว้วางใจจากพี่น้องประชาชน เราก็ต้องไปดูเรื่องงบต่างๆ ไม่ใช่แค่งบกลาโหมตัวเดียวเหมือนกันนะครับ ว่าอะไรเหมาะสมหรือเปล่ากับสถานการณ์ปัจจุบัน ที่ ต้องมีการจัดสรรงบประมาณใหม่ ถ้าเกิดว่าพรรคเพื่อไทยได้รับความไว้วางใจพี่น้องประชาชนนะครับ ก็คิดว่าอาจจะประมาณ ไตรมาส 3ได้จัดฟอร์มรัฐบาลได้ ก็หวังว่าประมาณต้นปีมั้งฮะถ้าเกิดเราก็มีเป้าหมายไว้ว่าถ้าเกิดวันที่ 1 มกราก็น่าที่จะต้องที่น่าต้องคลอดออกมาได้นะครับ
คนในไทยทุกคนจะมี 2 บัญชี อันหนึ่งคือบัญชีออมทรัพย์ ซึ่งเป็นบัญชีกับธนาคารพาณิชย์ปกติที่ทุกคนมี แล้วก็มีดิจิทัลวอลเล็ต แต่ส่วน 2 มาตรการนี้ระหว่างดิจิทัลวอลเล็ตกับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ผมเรียนยืนยันว่าเราไม่ยกเลิกบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ แต่เราจะทำให้ประเทศมีดีขึ้น เศรษฐกิจดีขึ้น จนประชาชนเลยเกณฑ์ของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ และเลิกใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐโดยที่มีรายได้เพิ่มขึ้นไปเองครับ